วันนี้เขาอยู่ตลาด ตลาดอำเภอหนองฮีครับนี่มาเบิ่งร้านลาบเป็ดครับเนี่ย คือร้านเบิ่งคือเจ๊นางลาบเป็ดโพนทรายอืม มาเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดลาบเป็ดจังไดครับเนี่ย โอ้นี่เพิ่นกำลังคนเลยครับนี่ อันนี้เป็ดจักเปอร์เซ็นต์ครับอยู่ในหัน อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า บางบางร้านเป็ดอันยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไก่อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ยืนยันแม่นบ่ครับว่าเป็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เนี่ยพ่อค้าพ่อค้าเพิ่นนี่โอ้ด่าคุณคุณเนาะ
ไม่ใช่แบบหลี
มีอย่างแน่ครับมีอย่างดีครับนี่เอามีอย่างดีแนะนำนะ
อ่าผักตามท้องถิ่นนะครับผักกระโดนผักกระเดา
โอ้ผักตอนทิม
อ่า ผักเอียงกว่านี้วะผักเมก
โอ้เนี่ยนี่สำหรับคนใหญ่ความ
ใช่ใช่ใช่
ความดันสูงเบาหวานความดันนี่ต้องผัก ผักมะละโอ้มีผักกบเบิดอันผักนี่ต้องซื้อเพิ่มป่ะครับ
ผักซื้อเพิ่มครับ
โอ้ซื้อ <laughs> บ่โอ้ดอกพี่พี่พี่เป็นว่าพี่ว่ามันเป็นซื้อเพิ่ม
แล้วก็ โอ้โอ้โอ้ หมายถึงว่า
เพิ่นซื้อมา
เพิ่นซื้อมาแล้วโอ้
โอ้ซื้อมาโอ้โอ้ยอันผมว่าผมมาซื้อหลับเป็นต้องซื้อผักน้ำบ่
ย โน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 
<laughs> โอ้นี่ครับขายขายอย่างไรครับเนี่ย
ถุงละห้าสิบค่ะ
โอ้นึกว่ามันเอาเงินมาให้กับขายเนาะ
อันมีร้านประจำอยู่พ้นไส้ครับ
อ๋อร้านประจำอยู่เมืองไทยอันนี้สาขาสาขาที่ยี่สิบ
แม่นมีร้าน สาขาที่ยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ยขายี่สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้เด้อกันพ้นไส้เป็นน้ำกินหมองใดครับเนี่ย
ครับผม น้ำกินตรงขามร้านกระปุนเศร้าพ้นไส้เยื้องๆกับโรงเรียนเมืองพ้นไส้ครับผม
อ
หมู่ที่สิบสองบ้านพ้นไส้ข้างวัดวารีครับเส้นไปศิลาราชนะฮะ
ืม อ๋อ คือคือคือ อันนี้ผมเห็นว่างันนี่ครับโปรโมชั่นเพิ่นอันนี้คือหยังนี่อันนี้คือหยัง
อ่าทอดครับ
โอ้ทอดมีทอดน้ำ
มีทอดปากมีทอดปีกครับ
ทอดปลาทอดปีกน้ำเนาะโอ้ผุนเพิ่นเบิ่งจาก
แต่ว่า ปากนี่หายากครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ร้านใหญ่ครับ
อืม
ร้านเฮามามามาขายเฉพาะโอ้ยมามาขายมาจำหน่ายเฉพาะไอ้ มือเขามาแข่งงานครับ
อ๋อ
จะขายทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสครับ
บ่ได้มีขายซุมื้อ
บ่ได้ขายทุกมื้อครับ
อืม นี่เด้อผู้ใดอยากกินลาบเป็ดก็สั่งได้ครับเดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งอยู่ใต้คอมเมนต์เนาะ
ครับผม
ติดทางติดทางติดต่อ โอ้มื้อนี้ได้ของดีครับนี่นี่ของดีเพิ่น ครับได้จวดไปจวดนึง
จวดหนึ่ง
<laughs> เอามันหมานมันหมานเนาะมันหมานนะครับผู้ใดอยากอุดหนุนก็มาหม่องนี้แล้วกัน
ครับผมครับผม